เดี๋ยววันนี้นะครับเรามาลองดักหนูนาดูนะครับ เดี๋ยวลองเดินสำรวจตามคันนาไปนะฮะ ว่าจะมีไหม เนี่ยครับ ดักหนูไว้นะครับนี่ฮะ อันนี้เป็นรูหนูนะครับอันนี้เป็น ทางนะครับ เดี๋ยวเราลองดักไว้นะฮะ เนี่ยเอาเหยื่อแขวนไว้ถ้าหนูถ้าหนูเข้าไป ในปุ๊บไปกินอาหารตรงนั้นนะครับ แล้วก็มันก็จะหลุดลั่นแล้วก็ล็อกนะครับเดี๋ยวดูว่าจะติดไม่ติดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูอีกทีหนึ่ง นี่ครับ เสร็จแล้วเรา ถกหนังออกนะครับแล้วก็มา ย่างนะครับย่างเตาถ่านนะครับมันจะหอมตัวใหญ่นะตัวนี้ตัวใหญ่นะเนี่ยโอ้โหบิ๊กเบิ้มอันนี้ลูกครับเนี่ยลูกตรงไหนจะเป็นลูกมันนะ
เสียเลยอะ กินแล้วไอ้ป๋อม
อันนี้อย่างนี้เล็กๆนี้กระดูกกรอบดีนะครับเนี่ยอันนี้กระดูกจะใหญ่หน่อย
กระดูกพูดโค้งไป
นี่ครับหลังจากย่างเสร็จก็มาเนี่ยสับโดยเนี่ยเชฟอ้วนนะครับ
เออ
สับซอยทียิบเลยครับเนี่ยกระดูกกระดูกปนละเอียด
เพราะเขาชอบอยู่แล้วเขามีว่าสองอาชีพ
นะฮะ นี่นี่นี่มือสับมือสับ
ยำเผือกและสับหนู
อันนั้น อันนั้นภาคนะแผนกภาคอยู่ด้านหลัง
แพร่ม
นี่นี่นี่
เนี่ยแพร่ม
อ้าวเนี่ยครับเนี่ยฮะหลังจาก สับแล้วครับก็เอาต้องมาลวนต้องลวนก่อนไหมครับเนี่ยเชฟ
โดนครับโดนครับ
เออเนี่ยเชฟหมึกแดงนะครับเนี่ยต้องลวนนะครับ
มันจะได้ แห้งๆมันจะได้แห้งๆแล้วก็มีความนัวอยู่ในเนื้อหนูนะครับ
เพื่ออะไรครับลวนเนี่ย โอ้ครับครับครับเนี่ยฮะนี่เชฟ
จุกถุงอ่ะ
อ่าเนี่ยครับมาแล้วนี่
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ไอ้แดงมันก็สั่นว่าบินูนะโอ้โห
นี่เชฟแดง
มือไขว่คว้า แต่ใบมะกรูดอย่างนั้นน่ะฮะ
คว้าไปเผื่อเมียด้วยไง
เอ้าอันนั้นคุณอนุมัติเองนะเนี่ย
แสดง
ปะให้ป๋อมเลย
อ่าอ่าเดี๋ยวนี่เนี่ยแผนกชิมนะครับนี่
อืม
ชนูครับ
เมนูยกโป้ก่อนเลย
โอ้โห
ไม่ได้กิน
ถามไปกินหนูไหม
อืม
อ้าวบอกไปกินหนูอ่ะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
หายาก
หายาก
แคว้นนี้ไม่มีแล้วครับหนูที่ไหนครับหนูบางปะหันก็สู้หนูกบพระไม่ได้
เยี่ยมไหมเยี่ยมไหม
จริงๆนะ
เยี่ยมไหม
ไอ้อย่างนั้นมันเป็นหนูไงผมไม่รู้นะผมไม่รู้นะ
นิ้ว
อย่างนี้ไม่มีกลิ่น
นิ้ว
อ๋ออย่างนี้ไม่มีกลิ่น นี่นะห้าร้อยผมไม่ขาย
ไม่มีฮะ
จริงๆนะผมไม่ขาย
ไม่มีกลิ่นจริง
ไม่มีป๋อมมีไหมไม่มี
อืม
มีไหมมีไหม
ไม่มี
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 เรียกโอ้โหแล้วนะพริกนะ
เอ๊ะทำไงให้ไม่มีกลิ่น
มัน
พริกเนี่ยต้องเป็นพริกไส้ปลาไหลนะครับ
ต้องรวนครับต้องรวนต้องรวนครับต้องรวน
อ๋อ
เราหันมาบอกว่าพริกเนี่ยพริกอ่อนต้องเป็นไส้ปลาไหลอย่าเอาพริกหยวก
อะไรนะ บ้านทุ่งอะไรนะบ้านทุ่งจริง
มาตรการบ้านทุ่ง
มาใส่
ๆมา
พริกไส้ปลาไหลแล้วก็กะเพราต้องเป็นกะเพราแดงนะ
นี่คือ
แล้วก็อย่ากะเพราแรงด้วยอย่าไปเอากะเพรารดน้ำนะกะเพรารดน้ำกะเพรากี้เนี่ยใช้ไม่ได้ เป็นกะเพราแรงโอ้โหหอม
เอาแล้ว
พอแรง
โอ้โหจะมีดอกติดๆหน่อยนะ ใช้ได้เลย